รีวิวยุ้งข้าว ทรงโมเดิร์นครับ ออกแบบใหม่ครับ ดูภายนอกครับ กว้างห้าคูณห้าเมตร รวมชานพัก มีสองห้อง ใส่ข้าว เหนียวและ และข้าว เจ้าด้วยครับ ใส่ได้คนละห้อง นี่ด้านข้างครับ มีสายคางมาในด้านหลัง กันน้ำ ได้สบายครับ มีชานพัก มีชานพักครับ มีประตู ซ้ายขวาสองห้อง ข้าวเหนียวข้าวเจ้าคนละห้อง นี่ครับ มีบันไดขึ้น บันไดขึ้นชานพักตรงนี้ ด้านข้าง ทรงโมเดิร์นจะเหมือนหรือจะทำบ้านน้อยๆอยู่ก็ได้ครับ สไตล์โมเดิร์น ก็ใส่หน้าต่างได้ แต่นี่เป็นยุ้งข้าวครับ ชานพัก เปิดประตู มีห้องเก็บข้าวครับ ปูพื้นอย่างดี อันนี้อีกห้องหนึ่งครับ กั้นแบ่งครึ่ง ครับ นี่ห้องซ้ายนี่ห้องขวา ออกแบบทำเองครับ สนใจสอบถาม ศูนย์ แปด หก แปด สอง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก แสวงการช่างครับ หรือจะทำเป็นรีสอร์ทน้อยๆก็ได้ครับ ง่ายครับ แข็งแรงทนทาน ปิดปิดล็อก ใส่กุญแจได้ครับ ข้าวไม่หาย ล็อกซ้ายขวาได้สบายครับ พื้น บันได บันไดลงสบาย สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด หก แปด สอง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก ครับ